ให้พิจารณาว่า ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า ลองดูที่ว่า มันมีสัตว์ มีบุคคลมีตัวมีตน มีเรามีเขามีหญิงมีชายแล้วแล้วท่านชื่ออะไรอย่างอาตมาชื่ออาจารย์ชออาจารย์เชษฐ์ มันอยู่ตรงไหน ไล่ดูที่มันมีอยู่ตรงไหนตัวเราเนี่ยลองถามดูที่ผมมันบอกว่าเป็นผมไหมนั่น ไล่ไปที่ขนมันบอกว่าเป็นขนไหมนั่น ดูที่เล็บมันบอกว่าเป็นเล็บไหมนั่นฟันบอกไปเป็นฟันไหมหนังมันบอกเป็นหนัง กระดูกมันบอกว่าเป็นกระดูกไหมตับไตไส้พุงม้ามปอดอาหารใหม่อาหารเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสรีระร่างกายนั่นแหละสิศีรษะจรดปลายเท้านั่น ว่าจะเป็นแขนเป็นมือเป็นขาเป็นหูเป็นตาเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นใจ มีใครบอกว่าใครเป็นอะไรไหม แล้วใครไปบอก นั่น ใครไปสมมุติขึ้นมา ไม่หลุดไม่ติดไม่สมมุติ ไม่หลุดไม่ติดไม่สมมุติ เมื่อไม่สมมุติแล้วใครเป็นอะไร มันรู้สมมุติก่อนถามว่าสมมุติมีไหมสมมุติมันก็มีมันก็มีตามสมมุติ ใครเป็นคนสมมุติขึ้นมาไปเรียกมัน สัตว์บุคคลตัวตนเราขอยิงชายพระเถรเณรชีพุทธคริสต์อิสลามเต๋าไตรรัตน์ ภูเขาเหล่ากาท้องฟ้าดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ประเทศนั้นประเทศนี้อำเภอนั้นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ใครไปตั้งชื่อ ทุกอย่างก็คือสมมุติ ให้รู้สมมุติก่อน เมื่อรู้สมมุติแล้วพอว่าให้มันสื่อสารกันได้ แต่จริงๆถ้ารู้สมมุติแล้วมันไปหลงสมมุติอีก แล้วก็ไปยึดในสมมุติเหมือนเราชื่อนายก นางขอเนี่ยไอ้กอไอ้บ้าไอ้กอมึงไม่ดีเลยไอ้กอมึงเลวจังเลยเนี่ยแม่ไอ้กอนี่มันเหี้ยจังเลยเนี่ยปึ๊บ ตัวกูของกูเกิดขึ้นมาแหละ แล้วมาไปยึดไอ้กอ แล้วก็ว่าไอ้กอนั่นก็โอ้กอมันมีหลายกอนะ กอก็เป็นสมมุติ มันไม่ยึดมั่นถือมั่นจะว่าอะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำมันอยู่ที่การกระทำของตัวเรา ดีชั่วมันก็ไม่ได้อยู่ที่เขาพูดอยู่ที่เราทำ เมื่อทำดีแล้วมันก็ดีอยู่แล้วดีอยู่ทุกขณะทุกเวลาอยู่แล้วทำชั่วมันก็ชั่วอยู่ทุกขณะทุกเวลาอยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปถามใคร ละชั่วก็รู้อยู่ที่ใจทำดีรู้อยู่ที่ใจจิตผ่องแผ้วก็รู้อยู่ที่ใจ จนกระทั่งไม่มีอะไรไม่เป็นไรจนกระทั่งถึง วางใจไหลเหล่า มันก็เป็นปัจจตังทุกสิ่งทุกอย่างพระมหาพุทธเจ้า โยมมาแล้วก็เพื่อมา แก้ไขตนเอง ปรับปรุงตนเองจนกระทั่งพบตนเองจนกระทั่งสิ้นความยึดมั่นในตัวของตัวเอง ก็อวิชชาตัณหาอุปาทานดับ ก็รู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นเราตนเราตัวเรา เมื่อแจ้งในตรงนี้แล้วนั่นแหละจึงเกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ช่วยเหลือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่มีบุญสัมพันธ์กับเรานะที่มีบุญสัมพันธ์ด้วย ด้วยเมตตากรุณาบริสุทธิ์แล้วก็มีอภัยทานธรรมทานวัตถุทานตามแต่กำลังที่จะทำได้ ถ้าไม่มีก็สละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาอะไรก็ได้ที่ทำได้ แต่ขอให้ทำออกมาจากใจไม่ได้เสแสร้งแกล้งกระทำของอะไรถ้าออกมาจากใจทานศีลภาวนาทุกอย่างมันมันเป็นของแท้ถ้ามันออกจาก ความคิดนึกปรุงแต่งแล้วทุกอย่างมันมีการอุปโลกปรุงแต่งขึ้นมาก่อนแล้วไม่ออกจากใจมันเป็นมายาทั้งหมดรอบตัวล้วนมายาตัวข้าไม่มี นั้นส่วนวิมุตตินั่นคือไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรอยู่แล้วเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาเอวังก็มีแต่ประการละที่นี้แหละ